สวัสดีค่ะ อันนี้คือหน่อไม้ย่านางใส่กันลงไปแล้ว ยายสิแกงหน่อไม้พี่น้อง เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็เดือด แล้วยายก็สิตำข้าวเบือมาใส่ นี่เด้อพี่น้องเด้อ วิธีแกงหน่อไม้จ้า นี่ล่ะหน่อไม้กับย่านางใส่กันไปแล้ว หน่อไม้ก็ต้มจืดแล้วเด้ เอามาใส่ บาดนี้สิไปตำข้าวเบือมาใส่ ตำพริก ตำพริกตำข้าวเบือเด้อพี่น้องเด้อ นี่ข้าวเบือ อยากกินแต่แกงหน่อไม้ยาย บ่ได้เปิดไหมพี่น้อง ตำข้าวเบือเด้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง ยายจำลองก็สิใส่ปลาร้าปลาแดกไปเด้อนี่เด้อ ก็สิปล่อยให้มันเดือดเด้อพี่น้องบัดนี้ ใส่หมดคู่แนวแล้ว สิปล่อยให้เดือดจ้ะ เดือดแล้วแล้วก็สุก สุกแล้วก็ถิ่มผักนางตู่ใส่ก็กินได้นี่ สึกว่าน้ำหลายจักหน่อยก็บ่จักนี่ พอได้ซด อยากหลายเห็นแกงหน่อไม้ก็ได้ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้สิฟดแล้ว เสียงฟดป๊อบแป๊บป๊อบแป๊บขึ้นมาแล้ว เดือดแล้วเด้พี่น้องเอ้ย บาดนี้ ยายก็สิใส่ผักนางตู่ลงไป แซ่บๆ นำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้อง แซ่บนำกัน ยายบ่ใส่ผักหลายแนวเด้ ยายใส่เท่านี้ มักไผมักมันเด้อพี่น้อง เนี่ย ผักอีตู่เป็นงา ใส่ไปแล้วก็โหดจากๆ โลดบาดนี้ ยามกิน แซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ อายมันสิถืกเนาะพี่น้องเนาะ อายมันสิถืกกันโทรศัพท์ไหม ยายมักแต่แกงหน่อไม้ อยากกินแกงหน่อไม้ บ่ได้กินสองสามมื้อนึงก็อยาก มันเปิดกิน คันเฮาต้มจืดมันสิบ่เปิดง่ายเด้พี่น้อง คันเฮาต้มมันขม รสชาติมันขมอยู่นี่ มันก็สิเบื่อเร็วกินหน่อไม้ บ่ว่าซุป บ่ว่าแกง บ่ว่าต้ม คันแกงหน่อหวายขมบ่เป็นหยัง ผักนางตู่ อยู่ใกล้โหระพา มันก็เลยว่า เป็นนางตู่คือโหระพาตัวนี้ โอ้ย จั่งใดน้อบัดนี้ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อจ้า มากินนำกันแซ่บๆ เนี่ย แกงหน่อไม้ หน่อไม้สด ลูกเอามาขาย ยายก็เลยดึงไว้สองถุง มันเป็นตาหน่อยบ่พอกิน ยายก็ดึงอีกถุงหนึ่ง ยายเลยต้มกินกับป่นนำ นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าอยากเอาถ้วยเอาจานมาเด้อ สิตักให้ บ้านใกล้บ้านไกลก็ได้ เดี๋ยวไปส่ง ผู้ใดอยากจิกมา ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง แซ่บอยู่ แต่มันสิออกกลิ่นคือโหระพานำ ผักอีตู่ปนโหระพา ใบมันคือใบผักอีตู่ แต่มันเป็นคือโหระพาขาวนี่ โอ้ย บ่คักใจเด้อบาดนี้ แต่ก็แซ่บอยู่ มากินนำกันพี่น้องป้องปาย แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ขอกำลังแรงใจแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ <coughs> หาคอนเทนต์พี่น้อง แกงหน่อไม้หาคอนเทนต์ เพิ่นว่าให้มันได้ 8 วิว่าซั่น จักว่าเป็นหยังอยากแต่กินแกงหน่อไม้ ให้กินเล่นมื้อละถ้วยก็อยากให้กินหมดเด้ กินเล่น มักหลาย มักมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพุ้นล่ะพี่น้อง จนว่าอายุปานนี้แล้ว แต่ว่าคุมื้อนี้ยายบ่มักใส่ฟักทอง ใส่บวบ ใส่หยัง ยายบ่มัก ยายมักยอดฟักทอง แต่มันบ่มี ใส่แต่ผักนางตู่แล้วก็ซดคุยคุยคุยซดซด คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า